ส่งงานครับผมนี่ Toyota Revo ตัวนี้เป็นตัวมีแคป Z Edition สีเทาลูกค้าจากจังหวัดนครปฐมขอบคุณด้วยลูกค้าที่มาจัดไกลถึงเราเอามาดูกันนะลูกค้าเลือกอะไรไปล้อหน้าตัวนี้ก่อนเป็น อาร์ อี สามสิบ ครับนี่สวยไหม งาน Pro Max ตัวนี้งานเนียนๆตัวนี้เป็นตัว Z จะใส่เป็นขอบ สิบแปด กว้างเก้าในครึ่งออฟเซ็ตบวกสามารถตัวนี้ไม่ล้นใส่กำลังสวยเลย งานเหมือนแท้เป็นไงสวยไหมแล้วก็เป็นสีเทาเงา โดนมากตัวนี้ แล้วผมยาง สอง สาม ห้า ห้า สิบ สิบแปด เป็นอาริสัน แซด พี ศูนย์หนึ่ง ครับขาวพาดูระยางหน่อย ลูกค้าอยากได้ลายเรียบๆเกินๆกันนะ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ลูกค้ายังไม่ได้จัดทรงหน้าอะไรตัวนี้ถือว่าสวยกว่าอ้วนไม่ล้นสำหรับ Z คือพอดีซุ้มเลย แล้วดูล้อหลังกันต่อ หลังตัวนี้เลนโซ่แจ้นี้เอาหนึ่งครับ ลายนี้ครับการคู่ ลูกค้าชอบลายนี้ลายหลังเป็นพิเศษเลยจับคู่กับล้อหน้าตัวนั้นถือว่าสวยลงตัว เอฟ หนึ่ง จะเป็นขอบ สิบห้า กว้างแปดเครื่องออฟเซ็ตโบสสิบห้าสำหรับ Z Edition ที่เป็นตัวมีซุ้มเนี่ยซุ้มใหญ่ ใส่ตัวนี้ไม่ล้นพอดีซุ้มสวยมาก และเป็นรุ่นบรรทุกหนัก หนึ่งจุดแปดห้า ตัน สอง วงได้ สามสิบเจ็ด และเป็นสีไฮเปอร์นักเทาเงาเหมือนกัน matching ล้อหน้าหลังสวยตอบโจทย์ล้ำยางมิชลิน เอ็กซ์ ดี สอง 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 ห้า เจ็ด ห้า ห้าขาวดูข้างหน่อยเนี่ยเห็นไหม Z Edition ไม่โผล่เลย กลายเป็นอันนี้ใส่แล้วกำลังสวยพอดีกับซุ้มล้อสวยมากแล้วก็ ติดติ๊กเกอร์เรียบร้อย อย่างนี้ใช้งบอยู่ สามสิบ ใบเท่านั้น พร้อมในการใส่ถ่วงตั้งศูนย์จะได้ร้อยสวยแบบนี้ต้องมาที่ปทุมธานี love and dear ไทยเท่านั้นครับ